สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำแอปในการเชื่อมต่อ vpn นะครับผม ฟรีเอาไว้ใช้เล่นนะครับ PES Mobile นะครับผม ก็ขั้นแรกถ้าเราโหลดมาแล้วเราก็อย่าไปอัปเดตนะครับ นี่ครับมันจะมาหน้านี้นะครับ เมื่อกี้เราเลื่อนขึ้นข้างบนแล้วแล้วมันก็จะมาหน้านี้ ให้ดูข้างล่างเห็นไหมครับ ดูโฆษณาใช้งานฟรีข้างล่างสุดนี้นะ เรากดตรงที่ใช้งานฟรีนะครับ นี่ ถ้ากดไม่ได้ให้กดไปเรื่อยๆจนกว่าโฆษณามันจะขึ้นนะครับ ก็รอเวลาตามที่มันบอกข้างบนเห็นไหมครับเหลืออีกยี่สิบเอ็ดวิเนี่ยจะหมด เราต้องดูโฆษณาให้มันจบก่อนนะครับผม โอเค นี่ครับ เวลาโฆษณามันจบใช่ไหมครับ แล้วก็กดปิดตรงนี้เลย ปั๊บอันนี้มันก็จะขึ้นมาเห็นไหมครับ หน้าแรก แล้วก็เราก็เลือก Japan นะครับผม แล้วก็ลองเชื่อมต่อพวก ของญี่ปุ่นนะมันจะเป็นชื่อของ Japan ใช่ไหมครับ ก็เลือกแต่ละอันดูครับผม ปั๊บลองเชื่อมต่อปั๊บถ้าอันไหนไม่ได้เราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆครับผม อันนี้ผมผมอันที่สองมันดีแล้ว ซึ่งผมใช้อันที่สองนะ ถ้าอันไหนไม่ดีก็ลองเปลี่ยนไปเรื่อยๆดูนะครับผมของ Japan นะ จากนั้นก็เราก็มาที่แอปนี้เลย PES Mobile เดี๋ยวขออนุญาตปิดแป๊บหนึ่งนะ โอเคครับมาหน้านี้เราก็กดเข้าไปเลย ก็รอสักแป๊บแล้วมันจะขึ้นหน้าอีกหน้าหนึ่งนะครับ เอาละครับมันก็จะมาหน้านี้ตอนเข้าเกมนะ โอเคครับแล้วก็ให้กดไปที่ Match Day เห็นไหมเห็นไหมครับ มันก็จะขึ้น eFootball เนี่ยเห็นไหม ก็จะเป็นของประเทศญี่ปุ่นนะครับผม แล้วก็ลองมาเลือกเล่นดูนะครับผม แล้วก็จะมีเพิ่มมาอีกสองอันเห็นไหมครับ ผมมาเลือกอันที่สอง เดี๋ยวเราจะไปเทสกันดูนะครับผมว่ามันเชื่อมต่อได้หรือไม่นะครับผม คือ แอปนี้มันใช้ฟรีมีประมาณใช้ฟรีประมาณหนึ่งชั่วโมง แล้วก็เตะได้ประมาณ ประมาณสามรอบครับผมเต็มๆสามรอบ แล้วก็ออกไปปิดมันแล้วก็ค่อยๆรอสักพักหนึ่งแล้วก็ไปดาวน์โหลด ค่อยๆไปดู โฆษณาใหม่เนี่ยมันก็จะได้อีกหนึ่งชั่วโมงนะครับผมเห็นไหมครับแป๊บเดียว แป๊บเดียวเราก็จะได้เลยเห็นไหมครับโอเค ก็ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวไปดูการเล่นนะ ก็ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อันนี้เป็นทีมสำรองผมเอามาเตะเล่นนะ ยังไม่ได้จัดตัวเลย โอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันโอเคครับผม ก็จะไปดูตอนเล่นนะครับมันจะเป็นแบบไหนนะ มันจะกระตุกไม่กระตุกนะครับ โอเค มันก็จะอยู่ที่เน็ตของเราอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าอันไหนที่เราเข้าแล้วมันไม่ถึงหน้าหน้าแรกครับ เราก็เปลี่ยน vpn อันใหม่นะครับผมเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับผม มันได้อยู่แล้วครับของแอปเนี่ยมันเปลี่ยนแป๊บเดียวมันก็ได้ละ สองสามอันนะ โอเค มาแล้วครับ
So perfect blue skies, almost no wind, beautiful sunshine.
เดี๋ยวผมจะให้ดูแป๊บเดียวนะครับให้ดู ว่ามันลื่นไม่ลื่นนะ
These are indeed conditions for the beautiful game. The backdrop here, picturesque, idyllic.
โอเค
No doubt one of the best days of the footballing calendar, and
ถ้าเน็ตใครดีก็มันก็จะ ลื่นๆหน่อยนะครับ
added to a really jovial, happy mood in the stands, helping to raise the level of sound by big chance!
แล้วก็กระตุก กระตุกหน่อยนะครับผม โอเค
Great build-up.
เนี่ยครับผมก็ประมาณนี้แหละผมก็เล่นได้มีสุ่มแป๊บ
They all deserved a better ending. Well, there are a few pockets of space that are being exploited, and they need quickly and fast.
เดียวยัง มันเป็นแอปฟรี ใช้ได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ ผมมันจะมีเวลาบอกอยู่
Going through. Shot a goal! Another chance!
โอ้โหไม่เข้าโอ้โหลูกนี้
Their attempts, just the wrong outcome.
โอเคครับก็สำหรับใครที่จะดูเวลามันก็จะมีตรงนี้ครับ มันจะมีเวลาบอกว่าเราใช้ไปสี่นาทีเห็นเห็นไหมครับผมโอเค ทีนี้จะเข้าหรือไม่
Oh, he's been flattened there.
โอ้โห ผมยังไม่ได้วอร์มมือ
Neymar takes the long option.
ครับตอนนี้ โอเค
He gets past his man.
เฮ้ยหลุดหลุดหลุด
Torres.
ยังครับยังอยู่
Oh, well, there's something you don't see every day.
ตอนนี้ เล่นตอนนี้
They've got it back as soon as they gave it away.
ฝนตกอยู่นะครับ เฮ้ยผมค้างผมค้าง
Neymar. It's Neymar!
โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้แหละ
Disappointing finish in the end.
สำหรับใครที่
They're probably getting frustrated by the lack of chances, I suppose.
กำลังหา วี พี เอ็น มุดไปประเทศญี่ปุ่นฟรีนะครับผมก็แนะนำ ของ Panda ครับผม เฮ้ยเมื่อกี้ผมลืมแล้วเนาะ ผมต้องเดี๋ยว
He's picked him out.
ไปท้ายเกม
He knew instinctively who was where and didn't need to waste any time weighing things up.
ก็เกม นี้ก็ถือว่า เดือดอยู่นะครับ เห็นไหมครับทีมค่าสปิริตผมยังเก้าสิบเองนะครับผม
That's a cracking goal.
ผมเอาทีมสำรอง มาเล่นนะครับ
Four in the game. He is the man.
ก็ถือว่าเล่นได้ดีอยู่ครับผมส่วนตอนนี้ผมนำนำเขาไป สี่หนึ่ง นะครับผม ก็มาถึงช่วงหลังแล้ว เดี๋ยวไปดูท้ายเกมกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไง ครับก็ถึงช่วงครึ่งหลังแล้ว
Messi.
พัสจังหวะนี้
Timely intervention.
เวลาสวนกลับแล้วครับผม มาแล้วครับปีศาจ
Nicely worked.
Through. Isak. Chance!
โอ้ยยิงไม่เข้า
Oh, just lacked a decent finish.
<laughs> โอ้ได้เลยง่ายเลย โอเคครับใกล้จะหมดเวลาแล้วก็เล่นสนุกดีครับ ก็กระตุกนิดหน่อยครับผม โอ เคนะครับเกมจบไปแล้ว
And that will be the final act. What a match, what a comeback.
ก็ประมาณนี้ นะครับผม ส่งแป๊บ เดียวก็เล่นมันอยู่
That is how to respond to adversity. Truly deserving winners.
เน็ตหนึ่งเมกก็ เล่นได้นะครับผม
You look back on the game then, Jim. Yeah, they had a game plan which was about hammering away in central positions, and it paid off.
ผมมีโอกาสสิบเอ็ดนะครับผม
For me, they were persistent and ruthless.
ตรงกรอบหกเข้าไปสี่โอเคครับ
Well, that's the lot for now.
โอเคนะ ครับ
Thanks to you, Jim, and goodbye.
ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างนอกกันนะว่าจะใช้แอปอะไรอะไรนะครับผม Panda นะครับ แต่ผมลืมถ่ายให้ดูชื่อนะครับผม โอเค เวลาเราใช้เสร็จนะนะเราก็ปิดนี้ได้เลยครับ กด ตอนนี้เราใช้ไป สิบห้า นาทีนะครับผม ถ้ามันถึงเกือบถึงชั่วโมงเราก็ต้องเลิกเล่นก่อนนะครับผม เพราะว่ามันให้แค่หนึ่งชั่วโมงเรา พอเสร็จหนึ่งชั่วโมงเราก็ไปดูคลิปต่อนะครับผม แล้วก็เราเราก็จะได้เล่นอีกหนึ่งชั่วโมงโอเค ตอนนี้ตัดการเชื่อมต่อนะครับผม ครับ เดี๋ยวมันหมุนครับ เรามันนี่ เห็นไหมครับ มันก็จะกลับมาประเทศไทยแล้ว โอเคนะครับ ก็ไปดูแอป Panda นะครับผม Panda vpn นะครับผม แอป Play Store Panda vpn P A N อันนี้ครับผม ซึ่งผมยังไม่ได้อัปเดตมันนะนะอันนี้ครับผมสำหรับใครที่จะไปเล่นมุด วี พี เอ็น ไปเล่นญี่ปุ่นนะผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เผื่อจะมีประโยชน์บ้างนะครับผม โอเค ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม